ใช่คันนี้ป่ะครับที่ว่ากำลังเป็นกระแส เดี๋ยว มันมันรถอะไรเนี่ยเอ่อผมว่ามันรถจ่ายตลาดนะเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวขี่ไปซื้อข้าวแกงต่อนะ
เฮ้ย
กล่องเดิมไหมเนี่ย กล่องเดิม remap นะ
เฮ้ย
กล่องเดียวหัวฉีดเดียวนะ
เฮ้ย
ขอแตกทีขอแตกที
เฮ้ย โอ้โหย
ไฟตาไฟท้ายมีนะ
โอ้โอ้โห
โอเค แค่นี้แหละเดี๋ยวเขาจะ
โอ้โห
หมันไส้
หมั่นไส้
เออ
ลืมบอก ยางหลัง IRC Wing ด้วยนะ ไม่ใช่ยางแข่งนะ
ยางรถจ่ายตลาดเหรอ่ะ
รถจ่ายตลาด
ยางรถซื้อกับข้าว
มังกรมังกรไม่มีเจาะนะ แผงคอเดิมๆ แผงคอเดิมๆ ไม่มีปาดนะ ไม่มีปาดนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า
ไม่รู้เห็นหรือเปล่า
เขาฉีดเดียวเปล่าไหนดูดิอ้าวทำไปทำมารีวิวครบเลยเฮีย
หัวฉีดเดียว โอเคโอเค พอละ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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเขาหมันไส้
อืม